กำลังเฉากันอยู่หรือเปล่าเพื่อนๆ งั้นก็มาถูกที่แล้วล่ะ เรามีวัตถุดิบสีฟ้าที่จะมาสร้างความจี๊ดในทุกความรู้สึก น้ำลายไหลกันหรือยังล่ะ แรปสีฟ้ามาเสิร์ฟแล้วจ้า อร่อยจัง โอ้โอเกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่มันที่ไหนอะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า แว่นงั้นเหรอ จะไปดำน้ำกันเหรอ ไม่อยากรู้ว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ ฉันอยากได้ชุดว่ายน้ำจัง หรืออย่างน้อยก็ตีนกบอ่ะ พร้อมนะ เฮ้ย น้ำอยู่ข้างล่างนี่ ไหนขอจุ่มลงไปบ้างสิ น้ำเย็นดีเนอะ ลองดูนี่สิ สัตว์ทะเลสีฟ้าล่ะ ดูนุ่มนิ่มจังแฮะ ว้าว เจ้านี่ดูตื่นเต้นเกินไปหน่อยนะ จะไปกันหรือยัง ได้เวลาสูดอากาศแล้ว โอ้โอ พ่นออกไปน่าจะดีกว่าใช่ไหมล่ะ เฮ้ย อะไรห้อยอยู่ที่ปากเธออะให้ช่วยไหม เอาเถอะ กลับมาเรื่องของเรากัน คิดว่าฉันจะกินเยลลี่ฉลามนี่ได้ทั้งตัวไหม ดูขนาดของมันสิ หมุนดูมันสักหน่อยสิ รสบลูเบอร์รี่ ดูน่ากินจัง แต่ของฉันน่ารักเกินกว่าจะกินลงอ่ะ ช่างเหอะฉันหิวแล้ว หนุบหนับเป็นที่สุด โอลิเวีย มันกำลังจะหนีฉันไปแล้ว อย่ารุกล้ำฉันสิยะ กลัวฉลามตัวจิ๋วเหรอ คิดว่าพวกมันชอบกันหรือเปล่า โอ้โห โรแมนติกจัง เอาเลยลีโอ ไม่ เธอก่อนดิ เอ้ย ก็ได้ ฉันนี่โชคดีที่สุดเลยอะใครไม่ชอบบลูโซดากันบ้าง พนันได้เลยว่าต้องซ่าสุดๆ เปิดแล้วนะ โอ้ เปรี้ยวกว่าที่ฉันคิดไว้อีกอะ มันหมดอายุหรือยังไงเนี่ย ดีขึ้นหน่อย อะไรกันเนี่ย ทีนี้ตาฉันละ ไม่แน่ใจเลยแฮะว่าจะดีกว่าหรือเปล่า เธอรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรอยู่ข้างในอะ มั่นใจเลยแหละว่าเป็นขนมอะ เดี๋ยวฉันตรวจสอบให้ เพื่อความปลอดภัย ฉันไม่อยากให้เชื้อโรคมาติดอะ มันเป็นแค่ขนมน่าเห็นไหม ไม่ อย่ากินนะโอลิเวีย ดูนะ จิ้มลงไปนิดหน่อย เออเย่ต้องแบบนั้น ดูน่ากินใช่ไหม ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเลยล่ะ ขอจิ้มลงไปอีกนะ จะเอางั้นเหรอ วู้ฮู้ปาร์ตี้ในชักโครก ดูน่าสนุกดีนะเนี่ย แต่อย่ากดชักโครกเข้าล่ะ เป่ายิงฉุบ กระดาษชนะ อะไรเนี่ย ขนมมีดซามูไรนี่ เจ๋ง อยากรู้จังว่ามีพลังเวทมนต์ไหม อู้จู่ๆฉันก็รู้สึกอะไรบางอย่าง รู้แล้วว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันนึกถึงอะไร ต้องรวมพลังไว้ศูนย์กลาง พร้อมรับการเคลื่อนไหวเหล่านี้ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้ และเข้ากันได้ดีกับผืนดินใต้เท้าฉัน โอ้เย่ฉันพร้อมแล้ว เราอยู่อย่างสันติ ตาฉันแล้ว อู้ผงหมักฝรั่งนี่ พนันได้เลยว่าฉันต้องชอบมันแน่ๆ ต้องเยอะแค่ไหนถึงเท่ากับหมากฝรั่งชิ้นหนึ่งนะ มีทางเดียวที่รู้ได้ ทำหมากฝรั่งเข้าสิ ประมาณนี้กำลังดีเลย เตรียมตัวไว้ให้ดีนะพวก ลองดูสิ อย่าทำมันร่วงนะ รู้ไหมว่าอะไรทำให้มันสนุกมากขึ้น เฮ้ย โทษที อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันเริ่มเลยนะ อู้โลกทั้งใบเลยนี่ แต่ดูสิว่ามันเล็กแค่ไหนอะ อยากรู้จังรสชาติเป็นยังไง มันต้องเหนียวนุ่มกว่าที่ฉันคิดแน่ หนึบหนับซะด้วย น่ากินแฮะ รู้ไหมฉันรู้สึกตัวเบามากเลย อย่างกับได้ลอยอยู่เหนือเมฆเลยอะ โอลิเวีย เธอยังอยู่ไหม เธอน่าจะยังอยู่นะ สถานที่นี้ใหญ่จัง ฉันว่าฉันเห็นบ้านตัวเองด้วยนะ เฮ้ย ฮาวายคือที่ที่ฉันอยากไปเสมอเลยล่ะ ได้ยินอะไรไหม เสียงเพลงนี่ มันอยู่ข้างในนี่ ในนั้นเสียงดังเลยล่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เสียงเพลงของฉันปลุกเธออะ โชว์จิ้งหรีดงั้นเหรอ ในนี้จะมีแมลงของจริงอยู่งั้นเหรอ ว้าว ตอนนี้มันดูใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย ว้าว ที่นี่เจ๋งไปเลย เราต้องได้ที่นั่งที่ดีที่สุดนะ ดูจิ้งหรีดพวกนั้นสิ พวกมันมี TikTok หรือเปล่านะ ฉันคงตามไปดูแน่ๆ บราโว ยอดเยี่ยม ดูเหมือนเรากลับมาแล้วนะ และฉันก็หิวด้วย ลีโอ ไม่นะ นายจะกินเจ้าพวกจิ๋วนั่นไม่ได้ ขอร้องล่ะ อย่านะ คงไม่อยากให้ฉันร้องไห้ใช่ไหม ไม่เอาน่าขยะแขยงจะตาย โอ้ย ก็ได้ ถ้าจะพูดขนาดเนี้ย มานี่มาเจ้าตัวเล็ก มาเปิดพร้อมกันมา อะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่ของจริงใช่ไหมเนี่ย สำหรับฉันมันพูดเหมือนของจริงนะ ใครจัดสิ่งเหล่านี้ให้เป็นอาหารเนี่ย จะไม่มีแมลงไหนเข้าใกล้ฉันได้ นั่นไม่ดราม่าไปหน่อยเหรอ มีอย่างเดียวที่พอจะทำได้ ก็คือกินแมงป่องนี่ เฮ้ย ไม่แย่นี่ ฉันกลัว ฉันเริ่มเข้าใกล้มันเรื่อยๆแล้ว เอาเลยนะ อร่อยจังแฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันเหมือนเฮาเลย ไหนดูซิว่าพลังแข็งแกร่งนี่ทำอะไรได้บ้าง พระเจ้า เกือบไปแล้ว หนอนของโอลิเวีย เธอไม่ต้องการมันหรอกมั้ง ฉันยังหิวอยู่เลย แถมเป็นสีที่ฉันชอบด้วย ไม่น่าจะรสชาติแย่หรอกนะ ว้าว ไปให้พ้น เนี่ยอร่อยกว่ามันฝรั่งทอดอีกนะ โอ้โอสมองฉันไม่ปกติแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างดูชัดเจนขึ้น ฉันเกลียดแมลง คุณคิดว่าตัวเองสามารถกินอาหารสีฟ้าทั้งวันได้หรือเปล่า ลองดูสิ แล้วก็แชร์วิดีโอให้เพื่อนๆด้วย ดูวิดีโอเหล่านี้หรือยัง ก็ติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดความสนุก